สวัสดีครับวันนี้บ่าวโฮมพาทุกท่านมาชมหมอลำครับ เป็นหมอลำสาวน้อยครับมีบรรยากาศหน้างานครับ
แจ้งรถเข้าไปในบริเวณงานโดยเด็ดขาด
ของขายหลายครับ
ตวจพบตรวจพ้อนะครับหมอลำอยู่ในเบื้องแดนถูกดำเนินคดีพร้อมนะครับ
นะครับ
ได้ครับได้ครับสำหรับรถเจ้าหน้าที่
นะครับ บรรยากาศครับ คนกำลังเริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ สาดว่าท่านเต็มนะครับมาแล้วคือ นะครับชมบรรยากาศก่อนครับ รอบแรกครับ ปูยับลงมาอีกนะ ปูยับมา นี่ยับมาเนี่ย ครับ กำลังเช็คระบบเสียงครับ กำลังเช็คระบบเสียงครับ เป็น ปีแรกครับแล้วก็วงแรกของปีนี้ครับ ที่ได้มาเมือง คนก็ยังมาทันหลายหรอกครับ ตามชมครับ อยู่บ้านธาตุครับ อำเภอเขื่องในครับ พอดี แฟนอยากมาเมืองครับเลย มาอยากมาเห็นอุ๋งอิ๋งครับ ปีมังหันก็ได้เมืองสองเทือมั้งครับ เทสระบบเสียงครับ คนก็เริ่มทยอยมาแล้วครับ มาเรื่อยๆ ซื้อของเล่นวะ
ได้ยืนฮ้องไห้น้ำตา ตอนเขาเอิ้นขวัญ อ้ายยืนให้คำ กอดขวดเหล้าขาว ยืนในใจแม่นเขา อ้ายได้ยืนมองเบิ่งเขา
ครับ เวทีสวยครับ สาวน้อยปีนี้ เพิ่งเห็นเวทีจริงครับ มื้อนี้แหละครับ แต่เทื่อก็เห็นในยูทูบครับ ครับ
หัวใจเสียหลัก หัวสั่นสะมวน
ครับ
แต่คักจนเว้าบ่
วันนี้อยู่เขื่องในนะครับ บ้านธาตุ ตำบลธาตุ อำเภอเขื่องในครับ จังหวัดอุบลราชธานี
ลมเตะทางซ้าย อาจจะทั้ง น้ำตาไหลหากใจมันปวดใจ
นะครับ ชมบรรยากาศส่ำนี้นะครับ ก่อนที่ทำการแสดงครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่นะครับเนาะ ตอนนี้ก็เช็คระบบเสียงอยู่ครับ ครับ
ยืนเมากระทงแม่นอ้าย มือเจ้าผูกแขนป้อนไข่ ได้ยืนฮ้องไห้น้ำ